มีน hello เอฟ ซี คุณลุงดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีมีน เดือนนี้เป็นเดือนกรรมะการงาน เดือนสุดท้ายของปีด้วย อะไรจะเกิดขึ้นบ้างล่ะ อ่า มันเป็นเดือนกรรมะก็จริง แต่ต้องมาดูนะ ว่าดาวอาทิตย์ ที่เป็นเจ้าของภพอริ มันย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนกรรมะ อริกรรมะแปลว่าอะไร อริกรรมะก็แปลว่า คุณจะได้งานยากๆ งานที่คิดว่าจะผ่านฉลุย ก็จะมีปัญหาส่งกลับมาให้แก้ไขนะ แล้วคุณต้องระวังการมีปัญหากับผู้ใหญ่ ผู้มีอิทธิพล นะ โดยที่คุณไม่รู้ตัว นะ ต้องรอบคอบให้มากนะ กระดุมพระกรรมะ ดาวอังคาร สุภกรรมะ นะเขาเรียกว่าเงินที่ได้มาจะต้องได้มาจาก งานที่ตัวเองทำเท่านั้น คุณอย่าไปหวังจากคนอื่นโดยเด็ดขาด ไม่มีทางได้นะคะ ดังนั้นคุณต้องทำต้องขยันต้องอดทน ราศีมีนอย่าเป็นไม้หลักปักขี้เลนนะ ไม่งั้นคุณจะชวด ชวดฉลุขันเถาะไปเลย คุณจะมีโชคดี จากผู้ใหญ่ เจ้านายชั้นสูงคอยช่วยเหลือคุณอยู่อย่างลับๆ แต่ ถ้า คุณทำงานแบบ อีหลักอีเหลือหรือไม่รอบคอบ ผู้ใหญ่คนเนี้ยเขาก็จะ อาละวาดฟาดหัวฟาดหางกับคุณด้วยเหมือนกันต้องระวังให้คุณและโทษนะคะ ญาติของคุณ จะมาช่วยทำให้งานคุณสำเร็จมากขึ้น ถ้ามีงาน ใดที่ให้ญาติไปทำอันนั้นก็จะ อนุมานได้ว่าน่าจะมีผลสำเร็จมากกว่าเสียหาย หรือถ้ามีญาติทำงานอยู่ในบริษัทด้วย ญาติเนี่ยจะเป็นคนช่วยเจรจาให้คุณได้สำเร็จนะ เพราะว่า โดยรวมแล้วชาวราศีมีนเนี่ย ปากจะไม่ค่อยดีคล้ายๆชาวราศีกุม คำว่าปากไม่ดีคือ พูดอะไรบางทีพูดเยอะ พูดเกินความจริง พูดไปเรื่อย พูดแล้วลืม อันนี้ต้องระวัง มันเป็น มันเป็น จุดด้อยของชาวราศีมีนเหมือนกัน ยิ่งถ้าใครมีดาว พุธอยู่ใน ตนุรักษ์ของตัวเองด้วยนะ อันนี้เสียหายพังยับเลยนะนะ การเงินสังคมรอบด้านที่บอกว่าจะได้มา ดีเป็นพิเศษเนี่ยนะ แต่คุณต้องทำนะ ต้องทำ ต้องขยัน ต้องอย่าแบบว่า อุ้ยดวงฉันดี ฉันได้อยู่แล้ว ไม่ใช่นะ มีนต้องระวัง เพราะว่าคุณน่ะ มันจะเป็นสนิม สนิมเนื้อใน เสียด้วยตัวคุณเองแหละ ทุกอย่างมันเดินมาดีหมด บางทีมันเสียด้วยคำพูดเล็กๆน้อยๆของคุณ บางทีมัน บางทีคุณแบบเหิมเกริมพูดจาแบบ เฮ้ย งานกูเสร็จแล้วว่า สบายว่า มีนายช่วยว่า ไม่ต้องกลัวว่า โอ้ แล้วมันมีศัตรูแฝงอยู่ มันก็เอาไปพูด ทำให้คุณเสียหาย หรืออาจไปใส่ความเท็จทูล ทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจ ได้ อันนั้นสงบปากสงบคำไว้ก่อน งานสำเร็จแล้วค่อยว่ากันนะ ให้มันแบบสำเร็จจริงๆก่อนนะ เพราะว่าคุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันด้วยตัวคุณเอง นะคะ สิ่งหนึ่งที่ที่ที่จะต้องระวังคือ ญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิด อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ อย่างกระทันหันนะ เพราะว่า ดาวมันมัน ดาวราหูอ่ะมันมาทับลัคนาเป็นพินทุบาทใช่ไหมแล้วราหูมาจากวินาศกับกระดุมพระ ใช่ไหม แล้วภพพันธุน่ะเป็นภพสหชะของภพกระดุมพระอันนี้ก็ต้องระวัง นะระวังความโลภของคุณจะทำให้ ความเสียหาย อย่างเช่นโลภยังไงอย่างเช่น อ้าว พาเนย ขวานเงินหรือขวานทองหรือขวานทองแดง อันนี้ใช่ของเจ้าไหม ไม่ใช่เราก็แบบบอกว่าใช่เพราะเราอยากได้ไงอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าโลภ คุณไม่ต้องโลภเลย เงินมันเข้ามาอยู่แล้วนะคุณเนียนๆคุณทำไปแบบสบายๆนะ เงินที่คุณคิดว่ามันจะน้อยอ่ะมันเยอะอยู่แล้วไงแต่คุณถ้าคุณโลภมากอ่ะมันจะเหมือนหมากับเงา นะมันจะเหมือนหมากับต้องเตือนหนักๆเพราะเราชาวราศีมีนอย่าคาดหวัง คุณมีคนคอยหลอกลวงคอยอิจฉาตาร้อน นะแล้วก็ราหูที่มันอยู่ตรงเนี้ยคุณจะถูกหลอกล่อให้ลุ่มหลงถูกคดโกง เตือนไว้เลย มันจะเอาความโลภมาก ของคุณเนี่ยมาทำร้ายคุณเอง เอามาหลอกล่อให้คุณหลงระเริงต้องระวังให้มากเลยนะเตือนชาวราศีมีน นะให้มัน ให้มันผ่านไปเร็วๆหน่อยเถอะอุ้ยเพราะว่าเสียดายไงบางทีคุณได้เงินมานะคุณไม่ได้ใช้นะคุณมาโดนอีราหูเนี่ยหลอกล่อเอาไปหมดตัวเลยเพราะอะไรเพราะอาจจะบอกคุณว่า เอามาลงทุนกับฉันนะลงร้อยได้ล้านอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้คุณต้องเข้าใจก่อนนะเวลาจะ คิดถึง ผลประโยชน์เงินทองมันคุณต้องนึกให้นึกถึงความเป็นจริงก่อนมันไม่มีอะไรในโลกนี้ได้มาง่ายๆแล้วคุณต้องสังวรไว้เลยว่าตัวคุณเองเนี่ย ผลประโยชน์ผลลัพธ์ การเงินการทองทุกอย่าง ที่จะได้มาได้จากตัวคุณเองไม่มีได้จากคนอื่น ไม่มีได้จากคนอื่นแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อเป็นผู้โชคดีในเรื่องการเงินแล้วก็เตือนเรื่องความไม่ประมาทและ ความอหังการ ในการ พูด อะไรเรื่อยเปื่อยไปของชาวราศีมีนหรือพูดไม่คิดหรือพูดอะไรที่ที่ ไม่ได้คิดถึงจิตใจคนอื่น อันเนี้ยมันจะพาพังได้ นะคะแล้วก็อย่าเที่ยวเอาผู้ใหญ่ไปอ้างนะผู้ใหญ่ที่เขา support เราเขาต้องการอยู่เบื้องหลังถ้าคุณเอาไปอ้างเมื่อไหร่จบเมื่อนั้น เหมือนซีเรียสเนาะชาวราศีมีนอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะดีใจด้วยนะเพราะคุณมีเงินก้อนใหญ่เข้าก้อนใหญ่ก้อนโตเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะจ๊ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย